จังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านถ่ายภาพคล้ายวิญญาณ ขณะทำพิธีส่งวิญญาณไปสู่สุคติ พร้อมมูลนิธิไทยเศรษฐ์ได้ช่วยเหลือครอบครัวสลดงานศพไฟไหม้บ้านเผาร่างไหม้ในโรงเย็นขณะจัดพิธีงานศพที่บ้านไปกับไฟอำเภอลานสัก เมื่อเวลา 9 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานมาที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์เลขที่ 246 หมู่ 12 ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี จากกรณีเกิดเหตุไฟไหม้กลางดึกบ้านงานศพ ไหม้ทั้งบ้านไหม้ทั้งร่างที่อยู่ในโรงเย็น ต้องเชิญพระมาทำพิธีส่งวิญญาณให้กับผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกไฟไหม้เผาไปกับไฟ ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีคณะสงฆ์จากวัดเขามโนรา หลวงพ่อสังวาลและคณะสงฆ์วัดทรัพย์สมบูรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายข้าราชการในอำเภอลานสัก นายเกรียงศักดิ์มิตรประกอบโชคในอำเภอลานสัก พร้อมกับนายสมคิดมาท้วมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลระบำและนายอนุพันธ์สารสุวรรณกำนันตำบลระบำที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่ของตำบลระบำพร้อมด้วยผู้ใหญ่เรืองชัยชิมพารีบ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอลานสัก ได้รับมอบหมายจากมูลนิธิไทยเศรษฐ์ ได้รับเงินของมูลนิธิไทยเศรษฐ์เพื่อนำเข้ามาช่วยเหลือเงินบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทโดยได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตบ้านหลังเกิดเหตุพร้อมกับชาวบ้านได้นำข้าวสารอาหารแห้งและเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือบ้านคุณตาที่เสียชีวิตชื่อนายลีมาชัยภูมิอายุ 92 ปีที่เสียชีวิตลงจากโรคใบชราแต่ต้องมาเกิดเหตุสลดจากไฟไหม้กลางดึกในบ้านงานจัดศพพร้อมกับเดินตรวจบ้านที่เกิดเหตุ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวสาเหตุในครั้งนี้คาดว่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากเกิดไฟฟ้าช็อตที่บริเวณทางเข้าหน้าประตูบ้านแล้วเกิดเชื้อเพลิงหยดลงมา โดนกองหนังสือและเสื้อผ้าจนทำให้เกิดเชื้อเพลิงขึ้นมาอย่างไวทำให้ไม่สามารถควบคุมไฟได้ไฟได้ลุกลามไปเรื่อยๆภายในบ้านขณะมีร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในโรงเย็นดังกล่าว แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นโดยนายคมกิจวงบันอายุ 63 ปีตำแหน่งพิธีกรในงานพิธีจัดงานศพภายในงานได้เล่าถึงเหตุการณ์ระหว่างไฟไหม้โหมร่างผู้ตายขณะอยู่ในโรงเย็นที่ไหม้ไปกับไฟได้เกิดเหตุขึ้นระหว่างทำพิธีส่งวิญญาณผู้ตายได้เห็นภาพคล้ายวิญญาณลอยขึ้นมาจากโรงเย็น ขณะที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในโรงเย็นแล้ว ซึ่งเป็นภาพแปลกตนเองช่วยงานมาหลายปี ไม่เคยถ่ายภาพเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งตนเองเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของตาลีหรือผู้ตายที่ไปสู่ภพภูมิที่ดีในเมืองสวรรค์ขณะทำพิธีเชิญผู้ตายไปสู่สุคติ News24 ภาวินีศรีอานันท์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน